คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นั้นมันจะเป็นหนึ่งในคลิป rerun และก็เป็นคลิปคำขอใต้คอมเมนต์เราจะมาพูดถึงมาแชร์ประสบการณ์วิธีการเล่นวิธีการปั้นพ่อบ้านโทมะคนนี้ โดยที่เนื้อหานั้นจะตัดของเก่าบางส่วนออกไปเพิ่มเติมเนื้อหาใหม่ๆเข้ามา อัปเดตล่าสุดครึ่งปีหลังพศ 2567 ครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โทมะตัวละคร 4 ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคอินาซึมะ เป็นตัวละครใส่โล่ที่มีจุดเด่นคือโล่สามารถซ้อนทับกันได้ ไม่เพียงแค่นั้นตัวของโทมะยังมีความสามารถในการทำ damage ธาตุไฟจากนอกสนาม ซึ่งความสามารถทั้งสองอย่างนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทางเดียวกัน จะพูดว่าสับสนมันก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะตัวของเขามันไม่ได้สับสนเท่าตัวละครธาตุไฟ4ดาวบางตัว ค่าการเติบโตของโทมะน่ะเป็นค่าพลังโจมตี ความหนาของโล่ที่เขาเปิดได้มันหนาตามค่าพลังชีวิต ส่วนการทำ damage นอกสนามของโทมะยังดีที่มีตัวคูณคิด damage ตามค่าพลังโจมตี ในสิ่งที่ผมกล่าวมาแล้วนี้ในอดีตนั้นโทมะเลยสามารถเลือกปั้นให้สุดนะได้ 2 สาย คือสายโล่หนาที่เน้นค่าฟื้นฟูและค่าพลังชีวิตสูงสูงสายที่ 2 คือสายทำ damage ธาตุไฟนอกสนาม เน้นค่าฟื้นฟูอัตรา cri ความแรง cri และพลังโจมตีเหมือนตัว damage นอกสนามทั่วไปครับ แต่ถ้าเกิดถามผมว่าทั้งสองสายนี้ผมเชียร์สายไหนมากกว่ากัน ผมอะเชียร์สายโล่หนามากกว่า เพราะสาย damage นอกสนามเหตุผลสำคัญก็คือตัวคูณปริมาณ damage นอกสนามของโทมะมันมีไม่เยอะ ตัวคูณปริมาณ damage มีไม่เยอะไม่พอ เพราะหน้าที่สายนี้คือการทำ damage นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นอัตรา cri ความแรง cri พลังโจมตีรวมไปถึงค่าฟื้นฟูพลังงาน โทมะสายนี้ต้องการค่าพลังที่ว่านี้ทั้งหมด การปั้นการ balance ค่าพลังเลยค่อนข้างยาก แต่มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเราปริมาณ damage นอกสนามที่ออกมาความพึงพอใจของแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากันครับ โทมะสาย damage นอกสนามทำได้ครับ แต่ส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันไม่คุ้มค่าทำครับ อย่างไรก็ตามตั้งแต่ยุคที่3เป็นต้นมาโทมะเกิดสายที่ 3 นั่นก็คือสายปิดปฏิกิริยาเบ่งบาน มันก็คือโทมะสาย damage นอกสนามที่เน้นค่าฟื้นฟูพลังงาน และค่าชำนาญธาตุแค่ 2 อย่าง เน้นค่าพลังแค่ 2 อย่าง แต่กลับสามารถจุดลูกมะเฟืองได้ตูมตามทำ damage ได้สะใจมากเลยครับ พ่อบ้านโทมะเป็น banner ตู้กาชาให้เรากดได้ครั้งแรกเมื่อเวอร์ชัน 2.2 ได้รับการ rerun ขึ้น banner ครั้งแรกในเวอร์ชัน2.5 และได้รับการพากย์เสียงภาษาญี่ปุ่นโดยคุณโมริตะมาซาคาสึนักพากย์เสียงชื่อดังฝากผลงานในวงการอนิเมะไม่มากมาย ยกตัวอย่างเช่นวิสจากเรื่องดราก้อนบอลซุปเปอร์คุโรซากิอิจิโกะจากเรื่องบลิทเทพมรณะ และมาโก้จากเรื่องวันพีซครับ ทั้ง 3 เรื่องที่ผมกล่าวมานี้สายดูเมะคุ้นหูคุ้นตากันดี เพราะเป็นอนิเมะในตำนานทุกเรื่องเลยครับสำหรับโทมะในคลิปนั้นผมจะไม่เน้นพูดสายใดสายหนึ่ง แต่ผมจะพูดองค์รวมทั้ง 3 สายที่ได้เคยกล่าวมา เพราะทั้ง 3 สายที่เคยกล่าวมานี้มันแตกต่างกันที่ artifact และก็อาวุธเท่านั้นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสายไหนการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีของโทมะมันแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยสักสายครับ มาในส่วนของสกิลธาตุไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามสกิลนี้ควรกดเพราะการที่เรากดสกิลธาตุโทมะใส่ monster หนึ่งครั้ง มันจะมีการ drop อณูธาตุไฟให้เราสูงสุดอยู่ที่ 4 เมตรพร้อมกันนั้นจะมีการสร้างโล่ธาตุไฟขึ้นมา โล่ธาตุไฟที่ว่านี้จะมีระยะเวลาคงอยู่บนสนามแค่ 8 วินาที แต่สกิลธาตุกลับมี cooldown ถึง 15 วินาที ซึ่งตรงจุดนี้จะบอกว่ามันไม่สมส่วนกันมันก็บอกได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าโล่ของโทมะมันสามารถซ้อนทับกันได้ นอกจากความหนาของโล่จะเพิ่มขึ้นแล้ว ระยะเวลาคงอยู่บนสนามของโล่นั้นมันจะนับอันล่าสุดที่เข้ามาทับครับ เราจะสังเกตได้ว่าสกิลธาตุของโทมะมันจะมีตัวคูณความหนาของโล่อยู่ 2 ตัว ตัวแรกคือตัวคูณความหนาของโล่ที่เกิดจากสกิลธาตุนี้ ตัวที่ 2 คือตัวคูณความหนาของโล่ที่สามารถซ้อนทับได้สูงสุดครับ มันหมายความว่าไม่ว่าเราจะซ้อนทับโล่ของโทมะกี่ชั้นก็ตาม ความหนาของโล่องค์รวมแล้วมันจะไม่เกินตรงตัวคูณที่ 2 นี้ครับ แล้วเราจะซ้อนทับโล่ของโทมะด้วยวิธีการไหน ก็ด้วยวิธีการไปพึ่งความสามารถของสกิล ulti ครับ เมื่อโทมะทำการกดสกิล ulti หนึ่งครั้ง จะมีการสร้างเกราะรูปร่างคล้ายคลึงกับเกราะญี่ปุ่นมารอบตัวละครที่เราควบคุมอยู่ เมื่อตัวละครที่อยู่ในเกราะนั้นทำการโจมตีปกติ หรือสร้างความเสียหายที่ถือได้ว่าเป็นการโจมตีปกติ ตัวของเกราะจะสร้าง damage ธาตุไฟไปตรงหน้า ซึ่ง damage ธาตุไฟที่ว่านี้มันจะมีตัวคูณเป็นค่าพลังโจมตี และสามารถเกิดขึ้นได้สูงสุด 1 ครั้งต่อ 1 วินาที พร้อมกันนั้นจะมีการสร้างโล่ที่มีชื่อเดียวกันกับสกิลธาตุและก็มีความสามารถเหมือนกันกับโล่ที่เกิดจากสกิลธาตุแต่ตัวคูณความหนาของโล่ที่สร้างด้วยวิธีการนี้ มันมีตัวคูณอยู่คนละที่กับสกิลธาตุซึ่งมันจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ อย่างไรก็ตามโล่ของโทมะจะมีโอกาสซ้อนทับกันได้นั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าตัวละครที่อยู่ภายในสกิล ulti ของโทมะต้องทำการโจมตีปกติ เพื่อให้เกราะญี่ปุ่นมันพ่นไฟแล้วเกิดการสร้างโล่ใหม่ขึ้นมาทับครับ ทีมที่โจมตีปกติไม่บ่อยมากการใส่โทมะในทีมนั้น ใน ulti ของโทมะคุณต้องขยันโจมตีปกติหน่อยนะครับ เพื่อให้โล่ของโทมะมันหนาขึ้นและยืดระยะเวลาคงอยู่บนสนามของโล่นั้นด้วยครับ และนี่ก็คือวิธีการที่ทำให้โล่ของโทมะมันสามารถซ้อนทับกันได้ ซึ่งสกิล ulti นี้มันมีระยะเวลาคงอยู่บนสนาม 15 วินาที มีระยะเวลา cooldown 20 วินาที ใช้พลังงานธาตุในการกดสูงถึง 80 หน่วยครับ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้โล่ของโทมะมันยังสามารถหนาเพิ่มเติมได้อีกด้วยพรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล 40 เมื่อตัวละครที่อยู่ในการต่อสู้ณขณะนั้นได้รับโล่ของโทมะย้ำนะครับว่า ได้รับโล่ของโทมะไอประเภทให้โทมะกด skill ธาตุแล้วสลับตัวเข้ามาอยู่ในโล่เขาไม่นับนะ ซึ่งมันก็มีอยู่ทางเดียวคือการรับโล่ที่สร้างมาจาก skill ulti ของโทมะเมื่อได้รับโล่ของโทมะตัวละครตัวนั้นจะได้รับประสิทธิภาพโล่ป้องกันเพิ่มขึ้น 5%เป็นระยะเวลา 6 วินาที เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้สูงสุด 1 ครั้งต่อ 0.3 วินาที และสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง 5 ชั้นครับพรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล 70 damage นอกสนามของโทมะมันก็คือไฟที่ออกมาจากโล่จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 2.2% ของพลังชีวิตสูงสุดของโทมะครับ เป็นอีกหนึ่งพรสวรรค์ตัวช่วยสาย damage นอกสนาม แต่จากที่ผม test มานาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ทำ damage ได้ค่อนข้างดีกว่า แต่มันไม่ได้ดีกว่าจนเห็นความต่างกันขนาดนั้นกับนาฬิกาพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ครับลำดับต่อไปมาอยู่กันที่แนวทางอัพพรสวรรค์สายโลหนาลงทุน skill ธาตุกับ skill ulti สาย damage ธาตุไฟนอกสนามจะลงทุนแค่ skill ulti ก็ได้สำหรับสายปิดเบ่งบานไม่จำเป็นต้องลงทุน skill ไหนเลยก็ได้ แต่ส่วนตัวนะครับผมอยากให้ทุกสายลงทุนเหมือนกับสายโลหนาเพราะโลที่สร้างมามันจะไม่ได้บางเฉียบเกินไป แล้วถ้าเกิดเราเบื่อสายไหนก็สามารถสลับไปสายอื่นได้ เปลี่ยนแค่ของกับอาวุธพอไม่จำเป็นต้องลงทุนพรสวรรค์เพิ่มเติม เพราะเราลงทุนแบบใช้งานได้ทุกสายไว้ก่อนแล้วครับลำดับต่อไปเราจะมาอธิบายกลุ่มดาวกัน C ที่ 1 ของโทมะจะมีผลลดระยะเวลา cooldown skill ธาตุและ skill ulti ของเขาเองเป็นระยะเวลา 3 วินาที ภายใต้เงื่อนไขเมื่อตัวละครอื่นที่ไม่ใช่โทมะย้ำนะครับว่าตัวละครอื่นที่ไม่ใช่โทมะได้รับการคุ้มครองจากโล่ของโทมะแล้วโล่นั้นโดนสร้างความเสียหาย สังเกตได้ง่ายผลของกลุ่มดาวนี้มันจะปรากฏเป็นรูปนาฬิกาทรายออกมา ซึ่งเอฟเฟกต์ของกลุ่มดาวนี้จะเกิดขึ้นได้สูงสุด 1 ครั้งต่อ 20 วินาทีครับ C ที่ 2 เพิ่มระยะเวลาคงอยู่บนสนามของโล่เกราะญี่ปุ่นที่เกิดจาก skill ulti ของโทมะเพิ่มขึ้น 3 วินาที C ที่ 3 เลเวล skill ธาตุเพิ่มขึ้น 3 เลเวล C ที่ 4 เมื่อเรากด skill ulti โทมะตัวโทมะเองจะถูกฟื้นฟูพลังงานธาตุ15 หน่วย ซึ่งค่าฟื้นฟูนี้มันจะถูกเติมไปโดยตรง โดยที่ไม่ผ่านการคำนวณค่าฟื้นฟูพลังงานของตัวละครตัวนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโทมะเรามีค่าฟื้นฟูพลังงานอยู่ 1,000 การเติมพลังงานจากกลุ่มดาวนี้ก็ยังคงให้เพียงแค่ 15 หน่วยเท่าเดิมครับ C ที่ 5 เพิ่มเลเวล skill ulti อีก 3 เลเวล C ที่ 6 เมื่อเกิดการสร้างโล่ใหม่จาก skill ulti มันก็คือโล่ skill ธาตุที่เกิดมาจาก skill ulti ตัวละครทั้งหมดในทีมจะสร้างความเสียหายการโจมตีปกติการชาร์จโจมตีการทุ่มโจมตี สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15%เป็นระยะเวลา 6 วินาทีครับ ถ้าเกิดถามผมว่ามีโทมะเพียงแค่ C0 สามารถลงทุนได้ไหม ลงทุนได้ครับ แค่ต้องทำค่าฟื้นฟูพลังงานให้มันสูงขึ้นมาหน่อย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโทมะสายไหนก็ตามการกด ulti ได้ทันเป็นสิ่งจำเป็น แต่ถ้าเกิดคุณมีโทมะ C ที่ 4 การทำค่าฟื้นฟูพลังงานมันก็จะง่ายลงมานิดนึง ผมขอถือโอกาสพูดเลยแล้วกันค่าฟื้นฟูพลังงานของโทมะขั้นต่ำไม่ว่าโทมะของเราจะมี C ที่ 4 หรือในทีมนั้นจะมีฟาโบกี่เล่มหรือมีธาตุไฟกี่ตัว ผมจะขอพูดแบบกว้าง ภาษาใต้ก็คือตีให้เลือดเจือไว้ก่อน เราจะทำค่าฟื้นฟูโทมะขั้นต่ำให้ถึง 170 หรือไปให้สูงเลย คือใกล้เคียง 200 มากที่สุดในกรณีที่โทมะเป็นธาตุไฟอยู่ในทีมเพียงแค่ตัวเดียว อยากวน ulti ได้ทันหรือกด ulti ได้บ่อย ผมเองอ่ะทำ240 โทมะอยู่ในทีมเพียงแค่ตัวเดียว และทีมนั้นไม่มีเอฟเฟกต์เสริมอะไรเลยที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูพลังงาน ตัวเลขนี้วน ulti ได้ทันครับลำดับต่อไปเราจะมาพูดถึงอาวุธแนะนำนี่เป็นหนึ่งในข้อแตกต่างโทมะแต่ละสายนะมันใช้อาวุธไม่เหมือนกันสำหรับสายโล่หนานั้นคือโล่หนาตามค่าพลังชีวิต อาวุธแนะนำเลยเป็นอาวุธที่เกี่ยวข้องกับค่าพลังชีวิต ไม่ว่าจะมีค่ารองเป็นค่าพลังชีวิต หรือมีเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มพลังชีวิตแก่ผู้ใส่ครับสำหรับโทมะสาย damage นอกสนามเป้าหมายมันไม่ใช่โล่ที่หนาแต่เป็น damage ที่มากขึ้น ซึ่ง damage ของโทมะคิดตามค่าพลังโจมตี ฉะนั้นแล้วก็จะเป็นหอกที่มีผลทำให้ damage ที่โทมะสร้างได้มันสูงขึ้น ไม่ว่าหอกเล่มนั้นจะมีค่ารองเป็นค่าอัตรา cri ความแรง cri หรือพลังโจมตี หรือมีเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวข้องทำให้ความเสียหายที่โทมะสร้างได้มันแรงขึ้น เราสามารถเลือกใส่ได้ทั้งหมดเลยครับ ในส่วนของโทมะสายปิดเบ่งบาน ทุกคนทราบกันดีค่าชำนาญธาตุเป็นสิ่งจำเป็น หอกที่มีค่ารองเป็นค่าชำนาญธาตุหรือมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้ค่าชำนาญธาตุของผู้ใส่สูงขึ้น มันก็จะเป็นอาวุธตอบโจทย์สำหรับสายนี้มากที่สุดแต่มันจะมีอาวุธอยู่ประเภทหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นโทมะสายไหนก็ตามสำหรับผมนะค่าฟื้นฟูพลังงานเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดเรากด ulti ได้ไม่ทัน ก็ไปใส่อาวุธที่มีค่าฟื้นฟูพลังงานเป็นค่ารอง หรืออาวุธที่มีผลทำให้เราสามารถกด ulti ได้ง่ายขึ้นครับ มาอยู่กันในหัวข้อเซต artifact แนะนำซึ่งโทมะแต่ละสายเราจะย้ำเราจะใส่เต็มเซตอ่ะไม่เหมือนกันโทมะสายโล่หนาการใส่เต็มเซตบอกตามตรงผมนึกไม่ออกไม่มีเต็มเซตเซตไหนแนะนำส่วนการใส่แบบผสมจะเป็น2 emblem บวก 20%พลังชีวิต หรือจะใส่เป็น 40%พลังชีวิตมันก็ได้เช่นกันโทมะสาย damage นอกสนามเต็มเซตผมจะแนะนำเป็น4 emblem แต่ถ้าเกิดในทีมนั้นมีน้องฟูรินะเราไปเอาอัตรา cri ฟรีจาก4 hunter มันก็สามารถใส่ได้เช่นกัน ส่วนเซตแบบผสมนั้นสามารถยำได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น2 emblem บวก2 noblesse 2 emblem บวก 15%โบนัสความเสียหายธาตุไฟ หรือจะใส่เป็น 36%พลังโจมตีก็ได้ครับ มาในส่วนของโทมัสสายปิดปฏิกิริยาธาตุเบ่งบาน การใส่เต็มเซตให้ไปใส่ 4 ชิ้น flower หรือถ้าเกิดใครอยากจะฟาร์มเผื่อปิดปฏิกิริยาธาตุระเหยหรือละลายด้วย4 crimson ปิดเบ่งบานก็ได้ปิดระเหยละลายก็ดี หรือว่าโทมะเป็นธาตุไฟตัวเดียวที่ปิดปฏิกิริยาธาตุในทีมนั้น การใส่ 4 ชิ้นไม้ดำหรือ4 Gilden Dream มันก็ตอบโจทย์สายนี้เช่นกัน ในส่วนของเซตแบบผสมนั้น ไปใส่ 160 ค่าชำนาญธาตุนะครับสำหรับออฟหลัก artifact แนะนำหมวกพลังชีวิตอัตรา cri ความแรง cri หรือชำนาญธาตุแล้วแต่ละสายถ้วยพลังชีวิตโบนัสความเสียหายธาตุไฟหรือชำนาญธาตุแล้วแต่ละสาย นาฬิกาพลังชีวิตพลังโจมตีชำนาญธาตุหรือค่าฟื้นฟูพลังงาน แล้วแต่ละสายกับค่าพลังงานจำเป็น ในส่วนของขนนกและดอกไม้รวมไปถึง artifact ชิ้นอื่นที่สามารถเลือกออฟหลักได้ ให้หาออฟรองเน้นฟื้นฟูพลังงาน พลังชีวิตอัตรา cri ความแรง cri พลังโจมตีและค่าชำนาญธาตุซึ่งจะเน้นหาตามค่าพลังจำเป็นของแต่ละสายที่โทมะเราเป็นครับ โทมะของผมเองผมปั้นเป็นสายโล่หนามีค่าพลังชีวิตติดตัวอยู่ 30,000 พลังโจมตีอัตราคริความแรงคริชำนาญธาตุเลยครับไม่ต้องไปดูครับผมมันแทบไม่มีส่วนค่าฟื้นฟูนั้นผมทำเน้นชัวร์สามารถกด ulti ได้บ่อยในทุกๆทีมแน่นอนอาวุธใส่เป็นหอก3ดาว Black Tassel Artifact แบบผสม2 Emblem 2 เทนา กลุ่มดาวผมมีโทมะอยู่ที่4ที่6ส่วนแนวทางพรสวรรค์ผมอัพดังที่เห็นเลยครับหัวข้อท้ายสุดโทมะแต่ละสายอยากจัดทีมอย่างไรได้บ้างสำหรับสายโลหนารองรับอยู่ค่อนข้างหลากหลายทีมบางทีมอยากได้โล่เราเอาโทมะเข้าไปได้ทั้งสั่งพ้องธาตุไฟได้ทั้งโล่และยังสามารถใช้ความสามารถ C6 ของโทมะได้อีกด้วยในบางทีมอาจจะไม่ได้สั่งพ้องธาตุไฟแต่ได้โล่มากับการแปะธาตุไฟนอกสนามกับความสามารถในการเพิ่ม damage ของ C6 โทมะสำหรับทีมเหล่านี้โทมะสายโล่หนาสามารถจองที่1ใน4ช่องใดช่องหนึ่งได้เลยครับส่วนโทมะสาย damage นอกสนามนั้นสำหรับสายนี้ยอมรับตามตรงผมพูดเยอะไม่ได้เพราะทุนเดิมผมมาเป็นสายโล่หนากับสายเบ่งบานแต่ทีมใดที่ต้องการ damage นอกสนามธาตุไฟยกตัวอย่างเช่นทีมระเหยหรือละลายเราไม่ได้เน้นโล่หนาแต่เราต้องการ damage ธาตุไฟนอกสนามไม่ว่า damage ธาตุไฟนอกสนามนั้นจะเป็นธาตุตั้งต้นหรือการปิดปฏิกิริยาธาตุปฏิกิริยาธาตุระเหยกับละลายมันเป็นแบบเสริมพลังครับไอ้พวกค่าพลังต่างๆไม่ว่าจะเป็นอัตราคลิกความแรงคริมันยังคงมีผลอยู่จากในทีมข้างต้นจะสังเกตได้ว่าโทมะมีโอกาสได้ปิดปฏิกิริยาธาตุแน่นอนซึ่งในทีมที่มีลักษณะราวๆนี้เราสามารถจองที่ให้กับโทมะได้เลยครับสายที่3สายปิดปฏิกิริยาเบ่งบานสำหรับทีมนี้ต้องการธาตุน้ำธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟธาตุไม้ธาตุน้ำบวกกันเป็นมะเฟืองส่วนการทำ damage ธาตุไฟนอกสนามของโทมะมันจะกลายเป็นตัวจุดลูกมะเฟืองสำหรับทีมนี้นั้นผมได้ทำคลิปแบบเจาะจงไว้แล้วสำหรับใครสนใจทีมนี้ลองไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามสำหรับโทมะในคลิปนี้นั้นมันเป็นมุมมองมันคือวิธีการของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวเอาตามความจริงโทมะที่ผมพูดมามันก็คือโทมะ2สายคือสายที่เน้นโล่จ๋าไปเลยกับสายที่ใช้ประโยชน์จากการทำ damage นอกสนามสายที่เน้นทำ damage นอกสนามการทำปฏิกิริยาระเหยละลายกับเบ่งบานนะในตัวของโทมะ artifact กับค่าพลังที่ใช้มันคนละโยชน์กันเดี๋ยวตรงจุดนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับสำหรับปฏิกิริยาระเหยหรือละลายนั้นมันเป็นประเภทเสริมพลังพวกค่าพลังอัตราคริความแรงคริรวมไปถึงพื้นฐาน damage มันยังคงจำเป็นอยู่เพราะการเสริมพลังมันจะไปส่งเสริมให้ damage ที่ผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วให้มี damage แรงขึ้นผ่านการคำนวณธาตุไหนปิดก่อนปิดหลังรวมไปถึงค่าชำนาญธาตุของผู้ปิดยิ่งโทมะเป็นตัวละคร damage ธาตุไฟนอกสนามตัวเดียวในทีมมีโอกาสปิดปฏิกิริยาธาตุค่อนข้างเยอะใส่ชำนาญธาตุล้วนมีโอกาสไม่ติดคริความแรงคริไม่ถึงพลังโจมตีน้อย damage ระเหยหรือละลายที่ออกมามันก็เจ็บเหมือนมดกัดเลยครับแตกต่างไปจากพวก overload หรือเบ่งบานปฏิกิริยาพวกนี้มันจะเป็น damage ที่แยกออกไปต่างหากซึ่งมันจะแรงขึ้นพื้นฐานตามค่าชำนาญธาตุกับเลเวลของผู้ปิดปฏิกิริยาธาตุเท่านั้นครับด้วยเหตุนี้ผมเลยแยกเบ่งบานออกไปจากพวกระเหยละลายกลายเป็นสายที่3ครับต้องขอขอบคุณไอเดียดีๆจากคอมเมนต์นี้มากเลยนะครับไม่มีคอมเมนต์นี้ก็อาจจะไม่ได้มีคลิปนี้นะครับสำหรับใค อยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ปัจจุบันโทมะในสายตาผมมองว่าก็ยังเล่นได้ยังเล่นดีอยู่ โดยเฉพาะทีมเบ่งบานระเบิดแต่ละครั้งนี่คือสะใจมากครับสำหรับคลิปนี้นั้นผมอาจจะมีพูดผิดไปบ้าง พูดเร็วไปบ้าง พูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมน่าสุขใจมากแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ตอนแรกนะครับคลิปนี้มันมีเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีกว่าๆแต่ดันผลลัพธ์ที่ออกมาคือ 16 นาที ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงจุดนี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ